สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการตั้งค่าบทบาทในเพจกันนั่นเองนะครับสมมุติยกตัวอย่างเช่นเราเป็นผู้ดูแลเพจเนี่ยนะครับเราอาจจะให้แฟนมาเป็นผู้ดูแลเพจเป็นเพื่อนเราธุรกิจเราดำเนินไปได้สักพักหนึ่งนะครับเริ่มมีลูกค้ามากขึ้นเราเป็นเจ้าของเพจเราต้องเอาเวลาเนี่ยไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับไปหาสินค้าเพิ่มเพื่อมาขายเพิ่มเราก็ต้องมีแอดมินนั่นเองนะครับเวลาที่เรามีแอดมินมาคอยตอบแชทลูกค้าเพจให้เราเนี่ยนะครับเราก็จะต้องรู้นะครับวิธีการตั้งบทบาทในเพจนั่นเองนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เข้าไปที่เพจเหมือนเดิมเลยนะครับเข้าไปที่เพจที่เราต้องการที่จะตั้งบทบาทในเพจนะครับผมก็เลือกเพจเรียบร้อยแล้วนะครับเลื่อนลงมานะครับด้านซ้ายล่างนะครับไปที่คำว่าการตั้งค่านะครับคลิก1ครั้งและมองหาคำว่าบทบาทในเพจนั่นเองนะครับคลิกอีก1ครั้งนะครับตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยนะครับเป็นผู้ดูแลเพจเพียงคนเดียวนั่นเองนะครับในอนาคตที่เราต้องการที่จะจ้างแอดมินมาตอบแชทเพจให้เราเพื่อปิดการขายแทนเราก็ให้เรานะครับเข้ามาดูในช่องกำหนดบทบาทใหม่บนเพจนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับว่าเราเนี่ยนะครับสามารถ search ชื่อ Facebook ที่เราต้องการให้เขามาเป็นแอดมินเพจเราได้เลยยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะลองพิมพ์ไปนะครับ อย่างเงี้ยนะครับตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับห้ามเชิญผิดคนเด็ดขาดรูปโปรไฟล์ต้องถูกต้องชื่อ Facebook ต้องถูกต้องนะครับเราถึงจะตั้งเขามาเป็นผู้แก้ไขเพจนั่นเองนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับผู้ดูแลเพจผู้แก้ไขเพจผู้ควบคุมผู้ลงโฆษณาและผู้วิเคราะห์นะครับผู้ดูแลเพจผมจะแนะนำแบบนี้นะครับฟังดีๆนะครับพี่ๆเราจะไม่ตั้งใครเป็นผู้ดูแลเพจเด็ดขาด นะครับถ้าไม่ใช่ญาติสนิทมิตรสหายจริงๆแฟนเราแม่เราพ่อเราจริงๆเราจะไม่ตั้งใครมาเป็นผู้ดูแลเพจเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งเขามาเป็นผู้ดูแลเพจเขาสามารถที่จะเตะเราออกจากเพจตัวเองได้เลยห้ามตั้งแอดมินเป็นผู้ดูแลเพจเด็ดขาดนะครับไม่งั้นเราอาจจะโดนเตะออกจากเพจตัวเองแล้วไม่สามารถทำอะไรกับเพจนั้นๆได้เลยคือโดนขโมยเพจไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังดีๆนะครับแนะนำเวลาที่จะตั้งใครมาเป็นแอดมินน่ะให้ตั้งแค่เป็นผู้แก้ไขก็พอนะครับผู้แก้ไขเขาสามารถที่จะตอบแชทเพจโพสต์เพจอะไรต่างๆให้เราได้แต่เขาไม่สามารถที่จะเตะเราออกจากเพจตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับจุดที่1คือรูปภาพ Facebook ต้องถูกต้องชื่อ Facebook ที่เราจะตั้งเขามาเป็นแอดมินเพจต้องถูกต้องและตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญที่สุดคือผู้แก้ไขต้องเลือกเป็นผู้แก้ไขเท่านั้นถ้าไม่ใช่แฟนเราแต่งงานแล้วหรืออะไรไม่มั่นใจอย่าตั้งใครมาเป็นผู้ดูแลเพจเด็ดขาดนะครับตั้งให้เป็นผู้แก้ไขก็พอนะครับเมื่อเราเลือกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำว่าเพิ่มได้เลยนะครับ แล้ว Facebook เขาก็จะให้เราใส่รหัส Facebook ของเราเองนะครับเราก็ใส่รหัส Facebook ได้เลยนะครับ เมื่อเราใส่รหัส Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดคำว่าส่งได้เลยนะครับ เมื่อเรากดคำว่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่ารอดำเนินการนั่นเองนะครับ ก็ในทางของแอดมินนะครับ ใน Facebook ของแอดมินเนี่ยก็จะมีกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่างนี้นะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็จะให้เลือกที่จะยอมรับนะครับ เราก็ไปแจ้งแอดมินว่าเฮ้ยน้องพี่กดเชิญไปแล้ว น้องกดรับได้เลยนะครับ เมื่อเขากดรับแล้วเขาถึงจะมาเป็นแอดมินเพจเรานั่นเองนะครับ ก็คือเป็นผู้แก้ไขมาตอบแชทแทนเรานั่นเองนะครับ แต่ว่านะครับผู้ดูแลจะมีเพียงเรากับคนที่เราไว้ใจได้จริงๆเท่านั้นนะครับ ไม่ตั้งใครมาเป็นผู้ดูแลนะครับ ตั้งแค่เป็นผู้แก้ไขเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็ระวังกันนิดนึงด้วยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการตั้งค่าบทบาทในเพจก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ